คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยคุณผักกาดหอมบรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์หัวข้อคนแดนไกลกินรวบ วานนี้ฟ้าครึ้มฝนแต่ร้อนไปทั้งวัน ทำท่าจะจบเห่สำหรับก้าวไกล พรรคเพื่อไทยเสนอชื่อวันมูหะมัดนอร์ มะทาชิงเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ มันคือความเก๋าเกมที่พรรคก้าวไกลได้เรียนรู้และลิ้มรส เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเมืองต่อให้ถ่ายรูปกอดรัดฟัดเหวี่ยงสัญญาจะไม่ทิ้งกันเด็ดขาดสุดท้ายมีโอกาสก็แทงหลังเลือดสาดอยู่ดี ไม่มีหรอกครับมิตรแท้ศัตรูถาวร ไม่มีฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายเผด็จการมันเป็นภาพลวงตาที่สร้างขึ้นมาทั้งนั้น ของจริงมีแต่ผลประโยชน์ร่วมกัน เพื่อไทยมาแผนนี้ก้าวไกลเพลี่ยงพล้ำประธานสภาผู้แทนไม่ได้เป็นของก้าวไกลมันโหดร้ายเกินไปเพื่อไทยเสนอชื่อวันนอร์ประกบปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลกของพรรคก้าวไกล มวยคนละรุ่น เอาเด็กอนุบาลมาต่อยกับนักมวยอาชีพมันห่างชั้น ความผิดพลาดเพราะหยิ่งยโสของก้าวไกลคิดว่าตัวเองได้เปรียบที่เสนอชื่อปฏิพัฒน์ก่อนเพื่อบีบให้เพื่อไทยถอย อย่างที่เขียนถึงไปหลายครั้งครับหากพรรคที่คิดจะร่วมรัฐบาลกันส่งคนเข้าชิงเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรแข่งกันเองมันก็คือจุดจบ ไม่มีทางที่จะร่วมรัฐบาลกันได้ ให้นึกถึงภาพก้าวไกลส่งเพื่อไทยส่งพรรคร่วมรัฐบาลเดิมส่ง คงไม่ต้องบอกว่าหวยจะไปออกที่ใคร มองแบบตื้นๆแบบนี้เสร็จพรรคร่วมรัฐบาลเดิม แต่มันจะไม่เกิดขึ้นเพราะการเมืองถูกเซตไว้เรียบร้อยแล้ว ทำไมเพื่อไทยต้องเสนอชื่อวันนอร์หัวหน้าพรรคประชาชาติที่มีสสแค่สิบเสียงแทนตัวเองที่มีสสหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคน แล้วจะขัดใจสสรุ่นลายครามอย่างอดิศรเพียงเกตที่ยืนกรานมาตลอดว่าตำแหน่งประธานสภาจะต้องเป็นของเพื่อไทยเท่านั้นหรือเปล่า วัดอุณหภูมิทางการเมืองหลังเพื่อไทยเคาะชื่อวันนอร์อย่างน้อยๆกระแสตอบรับดีกว่าสุชาติตันเจริญสสเพื่อไทยส่วนใหญ่โล่งอกที่ได้หักกับก้าวไกล หลังจากปรากฏการณ์ส้มกินแดงเพื่อไทยไม่ได้ปลื้มก้าวไกลถึงขั้นต้องเป็นพันธมิตรทางการเมืองกันตลอดกาล มีประเด็นกระทบกระทั่งและตั้งคำถามกันอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดก็วันที่สองกรกฎาคมการประชุมแปดพรรคที่ทำการพรรคก้าวไกลดอมส้มดักรอด่าตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยโดยไม่มีผู้ใหญ่ของก้าวไกลห้ามปราม เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นถกเถียงในที่ประชุมสสพรรคเพื่อไทยในวันรุ่งขึ้น ก้าวไกลไม่ได้ให้เกียรติเพื่อไทย ฉุนขาดถึงขนาดจะเชิญพิธาไปให้ชาวบ้านต่อยหน้า ครับวันนอถูกมองว่าเป็นประธานสภาคนกลางถูกเสนอชื่อเพื่อลดความขัดแย้งระหว่างพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกล ถูกครับ วันนอจะเป็นประธานสภาคนกลางจริง แต่เป็นคนกลางที่ถีบก้าวไกลออกจากเก้าอี้ประธานสภา แม้ในการแถลงข่าวของสองพรรคจะยุติลงด้วยการบอกว่าถอยคนละก้าว ทุกอย่างจบลงด้วยดี วันนอคือโซ่ข้อกลาง ฉะนั้นแปดพรรคจับมือกันตั้งรัฐบาลต่อไป บทสรุปการเจรจาที่ดูเหมือนจะจบลงด้วยดี ตำแหน่งประธานสภาเป็นของวันนอ รองประธานสภาคนที่หนึ่งเป็นของก้าวไกล และรองประธานสภาคนที่สองเป็นของเพื่อไทย เลือกจริงจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ต้องรอลุ้น แต่มันแค่เบื้องหน้า ส่วนเบื้องหลัง ก้าวไกลยังต้องเดินตามก้นดูว่าเพื่อไทยจะทำอะไรต่อ เพราะคนคุมเกมนี้ทั้งหมดขณะนี้คือเพื่อไทย อย่าลืมนะครับว่าคนเสนอวันนอคือเพื่อไทยไม่ใช่ก้าวไกล และวันนอก็คือคนเก่าคนแก่จากไทยรักไทย ฝั่งซุ้มเสียงจากวันนอมิได้ปฏิเสธหมากนี้ของเพื่อไทย เป็นทางออกที่เราไม่เคยนึกมาก่อน เปรียบเหมือนการซื้อหวยที่ซื้อไม่ถูก เพราะเราพยายามให้มันออกตัวเลขอื่น แต่ก็มาลงที่เรา เชื่อว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้ากำหนด ดูเหมือนว่านี่คือการแก้ปัญหาของแปดพรรคจริงๆ แต่ใช่แน่หรือ ครับ นี่แหละการเมืองที่ก้าวไกลควรจะเรียนรู้ การเมืองสกรปรกแค่ไหนก็ต้องเรียนรู้และตามให้ทัน ไม่งั้นก็ต้องจมอยู่กับความสกปรกนั้นโดยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย มันเป็นเรื่องยากมากที่เพื่อไทยกับก้าวไกลจะร่วมรัฐบาลกัน แต่หลังจากนี้เพื่อไทยก็ยังแซงเป็นมิตรที่ดีกับก้าวไกล ยังไม่ทิ้งไปไหน สิบสี่ กรกฎาคม วันเลือกนายกรัฐมนตรี โดยที่ประชุมรัฐสภา เราอาจได้เห็นปรากฏการณ์ไหลไปตามน้ำของเพื่อไทยอีกครั้ง แน่นอนครับ ก้าวไกลเสนอชื่อพิธา ขณะเดียวกับเพื่อไทยไม่เสนอชื่อคนของตัวเองแข่ง ปล่อยพิธาไปจนมุมสว แต่ถือว่าเพื่อไทยส่งก้าวไกลมาจนสุดทางแล้ว เพื่อไทยรักษาสัญญาไม่บิดพริ้วแต่ประการใด แต่หลังจากนั้นคือหนังม้วนใหม่ หน้าที่จัดตั้งรัฐบาลเป็นของเพื่อไทย ขณะนี้ผลออกมาแล้ว ก้าวไกลเอื้อมไม่ถึงเก้าอี้ประธานสภา สิบสี่ กรกฎาคม ยากที่พิธาจะผ่านด่านสว เท่ากับก้าวไกลในฐานะพรรคอันดับหนึ่ง พลาดไปทั้งสองเก้าอี้ การมีคนเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่ง ก็ยังไม่ใช่เครื่องการันตีว่าก้าวไกลจะได้ร่วมรัฐบาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ การที่พิธาไม่ผ่านด่านสว เพื่อไทยไม่เสียหายอะไร เพราะเป้าโจมตีจะมุ่งไปที่สวทั้งหมด เช่นกัน การที่สวเลือกแคนดิเดตนายกจากเพื่อไทย ก็จะไม่มีใครพุ่งเป้าโจมตีเพื่อไทย แม้ก้าวไกลจะไม่ได้ร่วมรัฐบาลก็ตาม เพราะภาพจำของมวลชนคือสวเป็นตัวปัญหา ครับ สรุปแล้ว คนแดนไกลกินรวบ คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost